กราบสวัสดีชาวไบรท์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งที่ผมมากินแล้ว อยากจะบอกต่อความอร่อย แถวๆนี้เขาจะเรียกว่ารัตนโกสินทร์สมโภชสองร้อย ปีก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกสาขาตลาด สองร้อย ปี เดี๋ยวผมแปะลิงก์ location ร้านเอาไว้ให้ ตอนนี้ประเวลาประมาณสักสิบเอ็ดโมงได้รีบมาเดี๋ยวกลัวจะคนเยอะนะ เพราะว่าช่วงเที่ยงจะไม่มีที่นั่ง สวัสดีครับครับ สวัสดีครับผม
ครับเรียนเชิญเลยครับ
หอมเครื่องเทศตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเรือน้องเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าครับ
ใช่ครับแบงค์นะครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกสาขาตลาดสองร้อยปีรังสิตนะครับรสเผ็ดจัดจ้าน
พอดีวันนั้นพี่แวะมากินแล้วรอบนึงรู้สึกว่าประทับใจมากเลย
ครับผม
ไม่อยากจะเก็บความอร่อยนี้ไว้คนเดียว อยากจะแนะนำคนดูอยู่แล้วเนาะก็จัดมาทุกเมนูไปเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกใช่ไหม
ครับ ครับผม
เรามีจุดเด่นในเรื่องของความเผ็ดมาแล้วมาแล้ว
อันนี้เป็น signature ของเราครับก๋วยเตี๋ยวจี๊ดนรกแตกหมูนะครับอันนี้เป็นกากเจียวนรกแตกนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเส้นเล็กครับก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกหมูครับ
อืม สีได้เลยเนี่ย
ส่วนอันนี้เป็นลวกจิ้มแจ่วเนื้อนะครับทั้งหมดนี้เป็นขุมสามทั้งหมดเลย
เขาที่รักพี่มากินแบบขุมสองที่ว่าผิดปกติเหรอ
ครับผมไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับก็คือผิดปกติถ้าขุมหนึ่งก็จะปกติขุมสองก็ผิดปกติถ้าขุมสามนี่คือนรกแตก
อ่า มานั่งคุยกันหน่อยได้ไหมถ้าไม่ยุ่งนะครับอ่าโหน่ากินมาก
ขออนุญาต โอเคครับ ก๋วยเตี๋ยวจี๊ดนรกแตก
มีมะนาวให้ด้วยเส้นหมี่นะครับ
เส้นหมี่ครับผมเป็นหมี่หมูครับ
โรยด้วยกระเทียมเจียว อันนี้เป็นหมูนะดูสีด้านล่างนี่ขุมสามใช่ไหมเขาเรียก
ครับโอ้กลิ่นพริกตีขึ้นมาเลย
พี่พี่จะไหวไหมนะ <laughs> คนทานเผ็ดยังร้องอร่อยมากครับหอมมะนาวเผ็ดกับเปรี้ยวนำมาเลยนี่เขาเรียกว่าทำถึงใช่ไหมครับรู้สึกภูมิใจมากเลยได้แนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้ให้คนดูไบไปเป็น
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับเส้นเล็กหมูน้ำตกครับก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชามปกติของเราสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ สิบเก้า บาทนะครับได้ปริมาณประมาณนี้ก็มาตรฐานทั่วไปปริมาณผ่านแล้วแหละเรื่องของรสชาตินะครับชิมน้ำก่อนน้ำตกเรานี่เป็นเป็นเลือดใช่ไหมครับ
ครับผม เส้นเลือดครับ
หอมพริกขึ้นจมูก
เผ็ดแล้วก็พริกที่หอมนะครับสมุนไพรในน้ำซุปของเรา
เป็นพริกขั่วเส้นเล็กลวกดีนะครับไม่แข็งไม่นิ่มเกินไปอร่อยเหนือมาตรฐานโอ้ยลืมเลยกากหมูกากหมูเจียวนรกแตกอืมต้องกินคู่กันด้วยกากหมูนี่เท่าไหร่
กากหมูเจียว ยี่สิบห้าบาทครับ
ถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับน่ากินมากเลยบางที่อ่ะมันจะเป็นไตๆอ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะกรอบพองฟูทั้งหมดเลยเนาะอืมเข้ากัน
ลวกจิ้มแจ่วเนื้อครับผมเจ็ดสิบบาท
เฮ้ยราคาดีนะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่พอก็สั่งแยกมา
ได้ได้
กินกับน้ำจิ้มแจ่วได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในนี้ก็จะมีเนื้อตุ๋นตับเนื้อ
อันนี้เนื้อตุ๋นใช่ไหม
ลูกชิ้นเนื้อแล้วก็เนื้อสดใช่ครับผม
เนื้อตุ๋นเอ็นๆแบบนี้เลยอ่ะตัดก่อนเลยดีกว่าตักเนื้อตุ๋นกันเลยกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับอืมละลายเข้าไปในคอเลยน้ำจิ้มแจ่วรสชาติมันเข้มข้นเหมือนมีพริกเผาด้วยไหม
บางคนอาจจะแอบแกะสูตรเราไป
อ่าต้องมากินเองต้องมากินเอง
ใช่ต้องมากินเองเนื้อสดครับ
เนื้อสดนะครับถ้าอยากได้ลวกแบบไหนก็บอกได้เอาแบบว่ามีเดียมแรก็ได้
ได้เลยครับ ได้ครับ
เนื้อเนี่ยเราเป็นเนื้อหมักอยู่แล้วป่ะครับเนื้อหมักใช่ไหมตุ๋นนานแค่ไหนครับเนี่ยที่นี่
ใช่ครับเนื้อหมักครับ ครึ่งวันครับจนกว่ามันจะนิ่มอะครับ
คนที่สูงอายุก็ทานได้
ทานได้
ทานได้ง่ายๆกินเพลินๆนะครับ ชิมให้กับคนดูไบรท์ทุกคนได้เห็นแต่ว่ารสชาติต้องมาชิมกันเองนะครับฝากร้านนิดนึงนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกสาขาตลาดสองร้อยปีรังสิตนะครับผมตลาดสองร้อยปีรังสิตเมนสามนะครับฝากด้วยนะครับอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดๆแซ่บๆเชิญที่ร้านเราได้นะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ